เดี๋ยวดูครับ เอ้า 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 ดูได้
ศอกไปเอายังหยุดไม่ได้ครับแข้งก็แล้วหมัดก็แล้วศอกก็มาแต่ว่าเพชรกาก้าบอกว่าผมยังไม่หยุด อะไรก็ยังหยุดไม่ได้ครับใช้ความแข็งแกร่งครับบทวิ่งขยี้เข้าไปลุ้นแล้วครับหวังเพียงให้สายฟ้านี่มีอาการแผ่วลงไปแต่ว่าดูสายฟ้าครับหนักๆแรงๆมีสวนตลอดครับออสศอกมาแล้วครับดู
อ้าวอ้าวแบบนี้วัดดวงแล้วครับถ้าศอกฟันกันแบบนี้วัดดวงต่อยท้องไปค้รับ
โอ ย
แต่ว่าเพชรกาก้าแกดื้อครับ
อืม
โดนแล้วเนี่ยแกก็เดินโอ้โหเอามาศอกมา
เอาสิเอาสิเอาโอ้ยโดนต่อโดน
มาไม่ยอมด้วยครับงัดไปอีกทีหนึ่งครับอ้าวตีมาใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการนรินทร์โอ้มายัดเอาศอกเอามา
โอ้โห เสียบเอาศอก โอ้
ว่าแต่ว่าทั้งคู่ยังเหนียวยังไม่มีใครแตกยัดไปยัดไปครับอ่าตั้งไว้กรรมการนรินทร์กดแยกอ้าวร้อยกำปั้นครับหนึ่งล้านบาทถ้าสายฟ้าพลิกเกมกลับมาชนะได้ครับพี่บอลพี่ติ๊บ
โอ้โห
อ้าว นี่ครับแหมตอนนี้ต้องสาวกำปั้นก่อน โอ้โห แต่ว่าดูเพชรกาก้า เพชรกาก้า โอ้ มือเหนียวจริงๆครับ อื้อหือ แหมหนึ่งล้านบาทครับ กับเวลาที่เหลืออยู่ประมาณสองนาที อ่าเดี๋ยวต้องดูครับแหม